ปิดเลยอะ สวยนะ เหมือนไอซิมทำอะไรหายเลย เอ๊ะหมออย่าพึ่งนะ มีสองร้านหรือเปล่าหรือร้านเดียวร้านเดียวนะเออร้านนี้นะ
เอาน้ำพริกกุ้งเสียบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชิมได้เลยพี่ทุกคนได้จ้า เอากุ้งนี่ไหม
เอาเอานี่เอานี่เอานี่
อันตัวนี้กับตัวเนื้อ ชิมเลยชิมเลยถามแม่ค้าบอกอร่อยลูกชิมเลย
ขอชิมตัว
ชิมเลยหยิบเลยอันไหนดีหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
เอาเอาอันนี้ค่ะแล้วก็น้ำพริก
แม่ทำทำ
เอาอันไหนพี่อันนี้ใช่ไหมอันนี้
อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้
ปลาหมึกที่เอามา
เดี๋ยวชิมดิ
ไม่ยอมช่วยทำ
โอ้โหอันนี้ไม่ชิมนะอันนี้กินจริงนะเนี่ย
ก็มันเป็นชิ้นเดียว
เอาเลย
ชิมก่อนได้นะคะ
นี่อะไรอ่ะ
แก้มปลาทู
อ๋อแก้มปลาทู ไม่ลองเหรอ
พี่ดูก่อนได้จ้า
ไม่ไหว สั่งของขายอยู่ น้ำพริกหัวลูก
ไม่ค่อยไอ้นั่นเหรอ
ไปเลย
<laughs>
บอกเลยนี่ไม่ค่อยมีหมาแล้วหมาก็แก่ ถุงละร้อยจ้ะแต่ว่าตัวใหญ่ก็เยอะแต่ลูกชอบ
หมวย หยิบไปนั่นให้พี่กินหน่อยดิหมวย แต่ปลาหมึกเขาอร่อยดีนะ อะไร
ยายบอกว่าหยิบเป็นกำๆไปเลยอยากให้หมดกำมังไวๆ ห้าห้าอย่างนะ ดูปลาหมึกก่อนได้นะ
ของหายเหรอ
เดินตรง
เลี้ยวซ้ายเนี่ย ไม่ไม่ไปซื้อร้านดีกว่า
สแกนได้สแกนได้
เนี่ยน้ำตาลปี๊บไอ้เนี่ยหมวยจะใช้ไหม
อ๋อท
เนี่ยเป็นถุงสี่สิบบาทเองน้ำตาลปี๊บอะ ไม่รู้ว่าหมวยใช้ไหมล่ะถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องซื้อ
ไข่แมงดาหนูยำไม่ฟรีค่ะ
จานใหญ่ป่ะ เราไม่รู้จะซื้อไปทำอะไร
คือมันมีในตู้เย็นอะไรมันก็ทำได้หมดแหละถ้ามันเคี่ยวให้ร้อน ใช่ไหม
กลับ
ก็แต่ปลาหมึกเขาอร่อยนะ เอออร่อยจริงนะ
เอาแบบไหน
เอางี้ดีกว่า
สามกระปุกแปดสิบถุงละโลค่ะ
ไม่ไม่ รีบไปนู่นเนี่ยไม่อยากกินปลาหมึกมาว่ะอร่อยดีว่ะ
รีบไปรถ
<laughs> อันนี้มาที่ไหนหมวย
วันนี้อยู่ที่ตลาดดอนหอย เยอะแยะเลย